สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับเกษตรมาเหนือเมฆนะครับผมวันนี้มาอัปเดตร้านขายของชำนะครับผม จะมาพูดถึงเรื่องของน้ำมันขวดนะครับผม น้ำมันขวดร้านขายของชำรายได้ ได้เท่าไหร่นะครับผม จากการขายน้ำมันขวดนะครับ ครับน้ำมันขวดนะครับผมน้ำมัน เบนซินนะครับผม น้ำมันเบนซินเก้าห้านะครับผม เราไม่ต้องยื่นใบขอภาษีนะครับ เรื่องของน้ำมันขวดนะครับผมเราสามารถที่จะมาลงขาย ได้นะครับผม คือรายได้จากตรงนี้ก็จะเก็บไว้เป็นค่าไฟฟ้านะครับผม ถือว่า รายได้ดีนะครับ หนึ่งร้อยบาทเราก็จะมาบรรจุ หกขวดนะครับผมหกขวดนี้เราก็จะได้ ขายขวดละยี่สิบบาทเราก็จะได้ อ่า หนึ่งขวดนะครับยี่สิบบาทนะครับร้อยหนึ่งเราก็มีกำไรอยู่ยี่สิบบาทนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ เจ้าของร้านเขาจะบรรจุน้ำมัน น้อยหรือมากนะครับบางท่านก็อาจจะประมาณเอาร้อยละสามสิบนะครับผม บางร้านก็จะเอาประมาณ ร้อยละสี่สิบบาท นะครับผมแล้วแต่ร้านนะครับผม รายได้จากตรงนี้ก็จะเก็บเป็น ไว้ใช้จ่ายค่าไฟนะครับผม ตามร้าน ในร้านขายของชำของเรานะครับผม ร้านขายของชำของเราเล็กๆครับไม่ใช่ ร้านใหญ่โตอะไรมากมายนะครับผม มันมีตู้แช่อยู่ประมาณสามตู้แช่นะครับผมค่าไฟเดือนนึงก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ดูข้างในครับผม ครับผมร้านไม่ใหญ่นะครับ ร้านไม่ใหญ่ ชาวบ้านก็จะสัญจรไปมานะครับผมไปไร่ไปนานะครับผม ตู้แช่ไอศครีมนะครับผม จะมีปั๊มลมให้ด้วยนะครับผมบริการ ลูกค้านะครับผมบริการลูกค้า เติมลมนะครับ ร้อยละสองบาทเองครับผม ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้มาอัปเดตให้ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ดูกันนะ